นี่คือการกินเนื้อย่างเกาหลีนะคะ ของเด็กๆค่ะนี่ ซื้อมาชุดหนึ่งชุดละสี่ร้อยบาทนะคะ เด็กๆก็ทำกินกันค่ะ รอไฟติดนะคะ นี่ก็กินกันตรงนี้จ้า วันนี้น้ำท่วมนะคะ นี่เราก็กินเนื้อย่างเกาหลีกัน มีสองชุดค่ะ ชุดนี้ให้เด็กๆกินค่ะ อันนี้เด็กมาทานกันนะคะ บริการตัวเองจ้า เดี๋ยวเรามาเดือดนะคะ เดี๋ยวฟอรอไฟติด ก็จะเอาเนื้อย่างมาตั้งจ้า นี่นะคะ อ๋อ ก็เป็นชุดแบบนี้มา ชุดละสี่ร้อยก็จะมีผักมีอะไรมาให้ด้วยนะคะ เด็กเขาก็กินกันค่ะ
ขอเปล่าอ่ะ แค่เล่นเสียงเฉยๆ น้ำลายใหญ่มาจาก
เด็กๆก็กินกันนะคะ อย่างสนุกสนานเลยจ้า รอหม้อต้มเดือดก็ได้ทานแล้วจ้า นี่นะคะ โอ้โห
นี่นะ